แม่บอกว่านอนกินเสร็จแล้วนอนจะกลายเป็นงู หนูแกล้งนอนหลับ อืมแกงนี้น่ากินนะพี่ต้อม นี่ แม่ของน้องเจนจินดาเขาทำมาให้กิน น่ากินมาก นี่ เป็นแกง มัสมั่น มัสมั่นหมู แกงกะหรี่หมู อืมอร่อย ทำหน่อไม้อร่อยมาก อันนี้น่ากิน ไข่ปูผัดไข่ อืม อืม แม่เจนทำทำถึงมากอันนี้ ถึงมากอันนี้แกง เจน แม่เธอทำเก่งมาก อืม ปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุก นี่เขาทำถึงมากอ่ะ เข้มข้น เข้มข้นใช่ไหมใช่เข้มข้น บาย กับข้าวอร่อยมาก น่ากินหมดเลยอ่ะ นอนต่อได้ปะ นอนแล้วนะ บ๊ายบาย